สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันนะครับวันนี้เป็นเกมในวันพุธครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับก็มีข้อมูลของฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันมาฝากกันนะครับก็สำหรับ วันนี้นะครับไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในเกมบิ๊กแมตช์ครับบาร์เซโลนาเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเล่นกันในเวลาตีสองครับ บาร์เซโลนาจ่าฝูงจากลาลิกาสเปนครับส่วนทางปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เป็นจ่าฝูงมาจากลีกเอิงฝรั่งเศสนัดแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ทางบาร์เซโลนาเนี่ยบุกไปชนะนิวคาสเซิลได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเปิดบ้านถล่มอตาลันตาสี่ประตูต่อศูนย์ครับ ทางบาร์เซโลนาเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านบทชนะโซเซดัดมาได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งของ เปแอสเชเล่นในเกมลีกเจอโอแซครับก็ชนะไป สองหนึ่ง นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยเหมือนทางบาร์เซโลนาจะดูพร้อมกว่านะครับเกมในนัดล่าสุดทางรามินจาเมาเนี่ยก็กลับมาลงสนามเป็นตัวสำรองให้กับบาร์เซโลนาได้แล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีลุ้นได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยนะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็จะมีพวกโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับมาคัสแรดฟอร์ดนะเพราะว่า พวก เฟอร์มินโลเปสลาฟินยาจะมีปัญหาการบาดเจ็บส่วนทางฝั่งของ เปแอสเช เนี่ยจะมีตัวเจ็บเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอุสมันเดมเบเล่นะครับเจ้าของบัลลงดอร์คาวิชาเนี่ยก็ต้องเช็คอาการนะครับดูเอเจ็บอีกนะครับเจ้าเนเวสนะฮะ อ่าก็ถือว่าตัวค่อนข้างจะมีปัญหาพอสมควรนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยทางบาร์เซโลนาเนี่ยเหนือกว่าที่เกือบหนึ่งชั้นเลยนะครับผมว่าบาร์เซโลนาดูพร้อมกว่าแถมเล่นในถิ่นด้วยโอกาสชนะมีนะมีลามินยาเมาด้วยนะครับโอกาสที่จะชนะค่อนข้างสูงครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสลุ้นถึงสองประตูด้วยคู่นี้น่าเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันพุธที่หนึ่ง ตุลาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนัง ให้ลุ้นกันอยู่มากมายหลายรายการนะครับตัวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบลีกเฟสนะครับไปที่คู่ของนาโปลีจากอิตาลีนะครับพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกสนะครับโดยนาโปลีเองห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะสามและก็แพ้สอง เกมล่าสุดของนาโปลีนะครับเป็นเกมที่บุกไปแพ้ เอซีมิลานนะครับหนึ่งประตูต่อสองครับขณะที่ทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนเองเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะสี่และก็แพ้หนึ่งเกมล่าสุดของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเป็นเกมที่บุกไปชนะเอสโตริลนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยคู่นี้เนี่ย ตามโจทย์เนี่ยเขายังให้ นาโปลีเนี่ย ต้องชนะสถานเดียวนะครับ ซึ่งนาโปลีเองถ้าจะพูดถึงเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ค่อนข้างดี เกมที่แพ้เนี่ย ส่วนมากจะเป็นเกมเยือนนะครับ ขณะที่สปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกสเองเนี่ย ในโปรตุเกสเนี่ยก็เก่งอยู่แล้วนะครับ เป็นแชมป์เก่าของโปรตุเกสด้วย แต่ผมดูว่าเกมนี้ นาโปลีในถิ่นยังน่าจะเบียดชนะได้ คู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่ นาโปลีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆบอลเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นการแข่งขันในรอบลีกเฟสครับ คู่ระหว่างอาร์เซนอลจากอังกฤษพบโอลิมเปียกอสจากกรีซลงสนามเวลา สองนาฬิกาตรงนะครับ ซึ่งทางเจ้าถิ่นอาร์เซนอลครับลงสนามมา หนึ่ง นัดมีอยู่ สาม คะแนนครับ จากการบุกไปชนะบิลเบามา สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมลีกนัดล่าสุดก็บุกไปชนะนิวคาสเซิลได้ สองหนึ่ง นะครับ ขณะที่โอลิมเปียกอสครับ ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะ สาม แล้วก็เสมอ สอง นะครับรายการนี้นัดแรกก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับปาฟอสมาครับ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ซึ่งความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้ครับ กับเงื่อนไขที่ให้อาร์เซนอลเจ้าถิ่นต้องชนะแบบขาดลอยนะครับ ก็มองว่ามีโอกาสสูงเลยนะครับ ชั่วโมงนี้ฟอร์มการเล่นอาร์เซนอลยอดเยี่ยมมากครับ ขุมกำลังแข็งแกร่งทุกตำแหน่งนะครับ วันนี้ทั้งเยเคเรส โอเดกาด บุกุโยซาก้า ก็พร้อมลงสนามครับ เพราะฉะนั้นในบ้านได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่น่าพลาดครับ น่าชนะแบบขาดลอย คู่นี้ก็เลือกไปที่อาร์เซนอลครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันนี้ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เจอกับออกซฟอร์ดยูไนเต็ดครับ ก่อนแมตช์การแข่งขันเป็น ควีนส์ปาร์คดูดีกว่านะครับ จะต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะเริ่มสมศักดิ์ศรีนะครับ ควีนส์ปาร์คอันดับ เก้า เจ็ดนัด สิบเอ็ด คะแนนก็ถือว่าพอใช้ได้ไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับ ส่วนออกซฟอร์ดอันนี้แย่ครับ อันดับ ยี่สิบสอง หรือว่าที่ สาม จากท้าย เจ็ด นัดมีแค่ ห้า คะแนนเท่านั้นครับ ผลงานช่วงหลัง ควีนส์ปาร์คเนี่ยก็ถือว่าดูดีมีชาติตระกูล เพราะว่า ห้า เกมหลังแพ้นัดเดียวและชนะไปถึง สาม เสมออีก หนึ่ง ขณะที่ออกซฟอร์ดเนี่ยตามสภาพทีมท้ายตารางเลยนะครับ เอาจริงมันก็อาจจะมองว่ากระเตื้องนิดๆได้พอประมาณแหละนะครับ เพราะว่าก็จะมีเสมอ สอง ชนะ หนึ่ง แล้วแพ้ สอง นะครับ แต่รวมๆก็ถือไม่ดี แล้วเกมเยือนเนี่ยยิ่งเป็นจุดอ่อนเลยนะครับออกซฟอร์ดเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ว่าไม่ได้เก่งบอลครับ เก่งการเรียน เก่งเรื่องของสถาบันการศึกษา ฉะนั้นทีมฟุตบอลเอาไว้ก่อนนะครับ ผมว่าในภาพรวมๆเนี่ยควีนส์ปาร์คยังดีกว่ามากๆ เล่นในถิ่นด้วยครับ เงื่อนไขก่อนแมตช์ไม่เยอะจนเกินไป ก็คิดว่าชนะได้ครับอย่างน้อย หนึ่ง ประตู และมีสิทธิ์ยิงชนะขาดได้มากกว่านั้นเช่นเดียวกัน ขอมองไปที่ Queen's Park Rangers ว่าจะทำได้ดีนะครับ มองไปที่ Queen's Park Rangers ครับ และนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับ มีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับ